กลับเข้าสู่ช่วง Click Showcase ค่ะ ช่วงนี้โบวี่จะนำสาระน่ารู้สนุกๆเกี่ยวกับ IT มาฝากเหมือนเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะโบวี่ก็มี technology อย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย technology นี้เกิดขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่โบวี่เชื่อว่าน่าจะมีใครอีกหลายๆคนค่ะ ที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อเจ้า technology ตัวนี้เลย ซึ่งนั่นก็คือ Cloud Technology นั่นเองค่ะ สำหรับ Cloud Technology ก็คือ technology ออนไลน์ที่ทำงานผ่านระบบเครือข่าย โดยเป็นการเก็บข้อมูลที่เครื่องแม่ข่าย ซึ่งในระบบจะประกอบไปด้วยกลุ่มเมฆของเซิร์ฟเวอร์หรือ Cloud Server ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์จำนวนมหาศาลที่จะเก็บข้อมูลที่ผู้ใช้นำมาบันทึกไว้ เพื่อให้เข้าสู่ระบบ โดยเจ้า Cloud นี้มันจะเชื่อมต่อกันหมด และผู้ใช้สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ใครสามารถเข้ามาดูข้อมูลของตนเองได้ รวมไปถึงระยะเวลาที่สามารถเข้ามาดูได้อีกเช่นกัน ซึ่ง Cloud Technology นั้นจะแตกต่างจากการฝากไฟล์ตามเว็บต่างๆ ที่ต้องเข้าไปดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ฝากไว้ แต่ Cloud นั้นจะทำการเชื่อมต่อกันหมด ทำให้เราสามารถเข้าไปดูข้อมูล และนำไปใช้หรือเซฟออกมาได้ทันทีนั่นเองค่ะ ต้องขอบอกเลยค่ะว่าสะดวกกับการใช้งานจริง ๆ ค่ะ เหมือนกับว่าเรามีฮาร์ดไดรฟ์ส่วนตัวไว้เก็บข้อมูลใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องพกพาไปไหนมาไหนให้เหนื่อยยังไงล่ะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีผู้เปิดให้บริการ Cloud Technology กันหลายรายมากเลยค่ะ ให้เราสามารถเลือกใช้กันได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ เจ้า SkyDrive นี้นะคะ มันก็คือบริการพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ทำงานผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ หรือเรียกได้ว่าเป็น Cloud Technology นั่นเองค่ะ เพื่อใช้ในการเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเองค่ะ โดยผู้ใช้จะสามารถสร้างไฟล์เอกสาร และเปิดไฟล์บนหน้าเบราว์เซอร์ได้ทันที และผู้ใช้ยังสามารถใช้ระบบโดยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ใด ๆ นอกจากเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองค่ะ พูดถึง SkyDrive เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนนะคะก็อาจจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่ะคะว่ามันเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราลองไปดู Cloud Technology จาก Google กันบ้างดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่ามีการให้บริการที่หลากหลายนะคะ ไม่แพ้กับของ Microsoft เลยล่ะค่ะ อย่าง Google Apps ค่ะ ที่ได้รวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านจุดเดียว รวมไปถึงบริการที่มีอยู่มากมาย ตั้งแต่ Search Engine Gmail Google Video Google Doc Google Calendar YouTube Google Maps Google Reader และ Blogger ค่ะ ซึ่งก็ได้ทำให้เกิด Cloud Computing ขึ้นยังไงล่ะคะ โดยที่ผู้ใช้สามารถใช้บริการและแอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้ที่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็นระบบเดียว โดยสามารถเข้าไปแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนกัน และใช้งานร่วมกันระหว่างผู้ใช้อื่น ๆ ได้นั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่ Microsoft กับ Google เท่านั้นนะคะ ที่เปิดให้บริการ Cloud Technology นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เนี่ยก็ได้เปิดให้บริการ iCloud แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าแอปพลิเคชัน iCloud จาก Apple นั้น ก็ได้นำ Cloud Technology มาใช้เพื่อการเชื่อมต่อข้อมูลออนไลน์เช่นกันค่ะ แต่มันจะต่างจาก Cloud Computing อื่น ๆ ตรงที่จะเป็นมากกว่า Hard Drive บน technology Cloud แบบทั่ว ๆ ไปค่ะ เนื่องจากเมื่อใช้งาน iCloud ผู้ใช้จะสามารถเข้าถึงข้อมูลภายในเครื่องของตนเองได้ง่าย ๆ จากทุกช่องทางนั่นเอง ซึ่งก็คือหากใครที่มีอุปกรณ์ IT มากกว่า 1 เครื่อง และหนึ่งในนั้นใช้ iOS แล้ว ก็จะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆ ผ่าน iTunes ของแต่ละเครื่องให้เข้ากันได้ยังไงล่ะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่น ๆ อย่างรูปภาพ ปฏิทิน กำหนดการ หรือข้อมูลอื่น ๆ ก็สามารถเชื่อมต่อให้ update ได้ทันทีเช่นกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ามันทั้งสะดวกแล้วก็ง่ายขนาดไหนกับ Cloud Technology นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังได้มีการนำ technology นี้นะคะ ไปใช้กับองค์กรต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยล่ะค่ะ สำหรับ Cloud Technology นั้น จะสามารถเข้าไปช่วยเพิ่มความสามารถในการผลิต และการให้บริการองค์กรต่างๆ ค่ะ อย่าง Cloud Computing ที่ได้รับความสนใจจากหลาย ๆ องค์กร เพราะสามารถตอบโจทย์การทำงานทางด้านความต้องการของผู้ใช้ และทรัพยากรที่จำกัดได้เป็นอย่างดี เช่น ผู้ใช้งานระบบต้องการพื้นที่ในการเก็บข้อมูล หรือความเร็วในการประมวลผล Cloud Computing ก็จะเข้ามาทำการประมวลผลตามความต้องการทั้งเรื่องของพื้นที่ และสามารถจำกัดความเร็วในการประมวลผลให้ตรงความต้องการผู้ใช้งานได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Cloud Technology ที่โบวี่นำมาฝากในวันนี้นะคะโบวี่ก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับช่วงหน้าค่ะ Click Fun เดี๋ยวเราจะมาคุยมันๆกับเหล่าศิลปินกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญจะเป็นใครต้องรอสักครู่เดียวค่ะ กล้องดิจิตอล DSLR ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายค่ะ ที่ช่วยทำให้เราได้ภาพที่ดีแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างการตั้งค่า ISO ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ใครหลาย ๆ คนนำมาใช้เป็นเทคนิคในการถ่ายภาพของตัวเองให้ออกมาสวยกันค่ะ ซึ่งค่า ISO ก็เป็นค่าตัวเลขที่บอกความไวแสงของเซ็นเซอร์ของกล้องนั่นเองค่ะ แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ทราบว่าค่า ISO นี้มีไว้ทำอะไร เมื่อไหร่ที่เราควรใช้ความไวแสงมาก และเมื่อไหร่ที่เราควรใช้ความไวแสงน้อยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งกล้อง DSLR ในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถปรับค่าความไวแสงได้ตั้งแต่ ISO 100 ไปจนถึง ISO สูงสุดของกล้องแต่ละตัวเลยล่ะค่ะ ตัวเลขความไวแสงเช่น ISO 100 ISO 200 ISO 320 ISO 400 จะเป็นตัวบ่งบอกความไวในการรับแสงของเซ็นเซอร์ ในการถ่ายภาพเมื่อเราเพิ่มความไวแสงผลที่เห็นชัดเจนก็คือ เราจะได้ความเร็วของชัตเตอร์มากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งความเร็วชัตเตอร์เพิ่มขึ้น ก็หมายความว่าถ่ายภาพได้นิ่งและคมชัดยิ่งขึ้น ปัญหาเรื่องมือไม่นิ่งก็จะหมดไปด้วยค่ะ แต่การใช้ความไวแสงสูงขึ้น ก็จะทำให้กล้องรับสัญญาณแสงที่เราไม่ต้องการเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเม็ดสีของภาพจะดูหยาบและภาพจะดูแตกๆยังไงล่ะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้ค่า ISO ต่ำหรือว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องเพิ่มค่า ISO ในการถ่ายภาพค่ะ สำหรับการตั้งค่า ISO ต่ำก็เพื่อต้องการไฟล์งานคุณภาพสูง และเมื่อต้องการควบคุมความเร็วชัตเตอร์ให้ต่ำลง เช่นถ่ายภาพน้ำตกให้นุ่มจำเป็นต้องถ่ายที่ความเร็วชัตเตอร์ต่ำ เราจึงต้องตั้งค่า ISO ให้น้อยที่สุด เช่น ISO 100 หรือถ่ายภาพในสภาพแสงที่ดี ควรใช้ ISO ต่ำเป็นค่าเริ่มต้นค่ะ ส่วนการใช้ ISO สูงก็เมื่อต้องการภาพถ่ายที่ความเร็วชัตเตอร์สูงขึ้น เช่น ต้องการถ่ายวัตถุที่เคลื่อนที่ให้หยุดนิ่ง อาจต้องการความเร็วชัตเตอร์สูงถึง 1 ต่อ 1,000 วินาที ซึ่งใช้การเร่งความไวแสงช่วยนั่นเองค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ภาพก็จะสวยในแบบที่คุณต้องการแล้วล่ะค่ะ